ครับผมครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พามา กู้มันเนาะครับเนาะฝากกดติดตามในเด้อครับเด้อครับ มากู้มันถอนมันครับ มันในนาข้าวเนาะครับเนาะ อ่าอายุกับมันกับประมาณสี่เดือนเนาะครับเนาะอ่านี่ก็เป็นการ อ่าเกษตรผสมผสานครับผมหลังหลังจากอัน เกี่ยวข้าวแล้วก็
โอ้ยนี่แล้วผู้มันแล้วเนาะหารายได้เนาะ
ปลูกมันเนี่ยแหละครับผมในนาข้าวเนาะครับเนาะ อ่า
สารบ้านเฮาหาดวงสี่ตัวเนาะ
สำหรับพื้นที่ บ่ถึงน้ำเนาะครับสำหรับ
เออ คือแล้ว
พื้นที่บ่ถึงน้ำบ่ได้เฮ็ดนาปังเนาะครับเนาะ ก็ปลูกมันนี่แหละพอได้ใช้ครับผมนี่แหละครับหัวกับบ่ค่อยใหญ่ครับเพราะว่ามันมัน อายุน้อยเนาะครับเนาะอ่านี่ก็เป็น รายได้อีกทางหนึ่งเนาะครับเนาะอ่าราคามันก็พอเบิ่งพอฟังอยู่ช่วงนี้ ครับ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะครับเนาะอ่า ปลูกมันในนาข้าวครับผมอ่า ผู้ใดมีวิธีการมีวิธีเฮ็ดให้ หัวใหญ่หัวดกภายในสี่เดือนห้าเดือนนี่ก็ แนะนำมาในเด้อครับเด้ออ่าพี่น้องเกษตรกรอีสานบ้านเฮาคือกันเนาะครับเนาะ อ่า มันก็บ่อุดมสมบูรณ์อ่าคือทางอื่นเพิ่นเนาะครับ มีน้ำบางทีน้ำมันก็เป็น น้ำนี่ก็คือ อ่า สิ่งสำคัญนะครับสำหรับการเกษตรครับผมนี่ก็เป็นนาสำหรับนา ที่ น้ำบ่ถึงนะครับ ก็เฮ็ดปีละเทื่อครับผม ครับ หลังจากเกี่ยวแล้วก็ นี่แหละครับก็ได้ปลูกมันนี่แหละในนาข้าว ครับนี่ก็เป็น อ่ากู้มันครับมันนี่กู้มันอ่ากู้มันหรือถอนมันนะครับเนาะถอนมันในนาข้าวครับผมเดี๋ยวก็ ถอนออกก็จะทำการ ไถหว่านข้าวต่อไปนะครับเนาะ ครับอ่าก็ ฝากให้เด้อครับผู้ใดมีวิธีการให้หัวมันใหญ่ หัวมันดกกว่านี้ก็อ่าแนะนำเข้ามาได้ครับผมครับนี่ก็ปลูก ประมาณสี่ไร่ครับผมมองนี่ปลูกสี่ไร่นี่ละ กำลังขนขึ้นรถเนาะครับเนาะนี่ละเกษตร เพิ่นก็ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ด เนาะครับเนาะ
โอ้พนักงานแบกนี่เร็วขนาดเลยวะ
ฝากเบิ่งในเด้อครับ
แน่นอนนี่
อ่าฝากเบิ่งฝากแยงแหน่ช่องสำหรับติดตาม
ถ่ายน้ำกับท่าน
ของเกษตรอีสานบ้านเฮานี่ละหาอยู่หากินหาปูหาปลาหากุ้งหาหอยครับผมนี่อ่าช่วงนี้ก็ อ่า กลมันถอนมัน อ่า ครับผมนี่แหละก็ตาม สภาวะนะครับ สภาวะอากาศพื้นที่แต่ละหม่องมันก็บ่คือกันนะครับเนาะนี่แหละครับ นี่ก็เป็นมันสี่เดือนครับผมเนี่ยก็หัวแค่นี้แหละก็บ่ใหญ่หรอกนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดมีวิธีการเฮ็ดให้หัวใหญ่กว่านี้หรือว่ามีส่วนสูตรนี่หยังก็บอกแหน่เด้อครับ แนะนำฝากมาแหน่เด้อครับผมครับ แนะนำกันไปเนาะครับเนาะ อ่าเกษตรอีสานบ้านเฮาครับ ผมซอยเหลือซอยแย่งกันเนาะ ครับ นี่ก็ เบิ่งวิธีการเก่าๆนี่แหละครับขุดถอนอ่า แบกขึ้นตามวิธีการบ้านเฮานี่ละ อืม ค่าแรงก็ อยากแพงแหน่อยู่หรอกช่วงนี้ <laughs> ค่าแรงขึ้นเพิ่นว่าโอ้ยถ้าขึ้นฮอด หกร้อยเจ็ดร้อยคือเพิ่นว่าก็ คือจั่งใดจั่งสิมีเอ่อเงินจ้างค่าแรง <laughs> อ้าวก็ฝากไว้ให้คิดเนาะครับเนาะ
ซอยบ่เขาสิมาซอย
อ่า
อ่า
เบิ่งกันแย่งกัน
มาซอยเก็บมันบ่หรือจั่งใด
ครับ นี่ละ กับหัวมันก็ส่ำนี้แหละครับผม หัวมันสี่เดือนเนาะครับเนาะ อ่าคิดว่าสี่ไร่นี่อย่างน้อยๆก็สิได้ตกไร่ละ สองสามตันอยู่เนาะครับเนาะคิดว่าเนาะ
โอ้ใครอยู่มันส่ำนี้เนาะสี่เดือนเนาะ
อ่าเพราะว่ามัน มัน หัวน้อยครับอ่าน้ำหนักมันก็อาจจะเบาเนาะครับเนาะ
สี่เดือนเนาะ
ครับนี่แหละครับ
ส่ำใดเนาะ ส่ำนี้มันก็สุดยอดแล้ว
มัน สี่เดือนเนาะครับเนาะ ครับ ปลูกลากว่าหมู่ครับผมสวนนี่อ่าสวนพ่อใหญ่ศรีหรอกพ่อใหญ่ศรีทางว่านหนองขามนี่แหละ <laughs> อ่ะ ซอยเบิ่งซอยแย่งกันแหน่เด้อครับผู้ใดมีวิธีการอ่ามีวิธีการ อ่าปลูกมีวิธีการดูแลจั่งใด ในสภาวะแห้งแล้งเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหัวดกหัวงามหัวใหญ่ก็แนะนำกันเข้ามาเลยครับผม ครับ เออก็ นี่แหละครับ เก็บแบกแบบนี้แหละเอาแบบบ้านๆเอานี่แหละครับมา ซุมที่เพิ่นไอ้ปลูก ถอนแล้วเพิ่นก็ไถแล้วครับอ่าบรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศบ้านเฮานี่ละ อืม หาเบิ่งเด้อบรรยากาศนี่ฝากบันทึกไว้นะต่อไปลูกหลานสิบ่เห็นเด้อบรรยากาศแบบนี้ อ่าแบกมันขึ้นรถหกล้อ <laughs> เออเอาฝากไว้เนาะครับสิบปีสาวปีหน้า อาจสิบ่เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ การเปลี่ยนแปลงบ้านเฮามันเร็วครับนี่ก็เป็น แปลงที่เพิ่นถอนมันกู้มันออกแล้วนะครับเพิ่นก็สิไถ ปลูกข้าวหว่านข้าวซั่นแล้วบาดนี้อ่า ครับผม อ่านี่ก็ อีก มื้อสองมื้อนี่ก็สิได้ไถคือกันนะครับผมนี่อ่าได้ไถคือกันก็เฮ็ดนาต่อไปเนาะครับปลูกข้าวปลูก อ่าตาม สภาวะ พืชผลเกษตรตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ อีสานบ้านเฮามันบางทีมันก็เลือกหลายบ่ได้หรอก อ่า เลือกหลายบ่ได้ อากาศแหน่น้ำแหน่ครับผม อ่า ส่วนสำคัญเนาะครับก็คือน้ำเนาะครับเนาะ น้ำมันไกล น้ำบ่ถึงเราก็ต้องหาพืชอย่างอื่นมาปลูกครับผม ในนาข้าวนี่แหละครับ นี่ในนาข้าวเนาะครับเนาะ อ่า คือนาข้าว อ้าว เอ้ย นี่ละใกล้สิแล้วแล้วเนาะครับเนาะ อ่า ก็สิบ่ได้อยู่บ่ จักนิดจักหน่อยเนาะครับ อ่า นี่แหละ วิถีบ้านๆเฮาครับ บรรยากาศครับผม เอาบรรยากาศฝากไว้นี่ล่ะครับ ฝากไว้ให้เบิ่งพุ่นละ สิบปี ยี่สิบปี ร้อยปีพุ่นล่ะ อยู่ในนี่ล่ะ ให้ลูกหลานเบิ่งต่อไปเนาะครับเนาะ ใน YouTube นี่ละครับผม ฝากในเด้อครับผม ฝากกดติดตามนะครับผม กดกดไลค์กดแชร์ให้แน่ กดคอมมงคอมเมนต์มาแน่เด้อครับ ถ้าผู้ใดมีสูตรดีก็ได้ อ่า เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหัวใหญ่ อ่า หัวใหญ่หัวดกครับผม มีสูตรใดแหน่ก็บอกกล่าวกันมาเนาะครับเนาะ ระยะเวลานี่แหละครับ ระยะเวลา สี่ห้าเดือนประมาณเนาะครับเนาะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับ อ่า เพราะว่านี่ที่ปลูกนี่ก็คือปลูกในนาข้าวเนาะครับ ครับ ที่ปลูกนี้ก็คือปลูกในนาข้าวเนาะครับเนาะ อ่า อาจจะระยะเวลาบ่หลายครับผม ใช้เวลาบ่หลาย เพราะว่าก็ต้องได้เก็บครับผม ก็ต้องได้เก็บได้กู้นะครับ เพื่อจะปลูกข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเวลาสั้นเนาะครับ มันก็เลยหัวน้อยเนาะครับเนาะ อ่า ถ้ามีวิธีการอันใด อ่า ลัดขั้นตอนได้เฮ็ดให้มันหัวใหญ่หัวดก ก็ฝากบอกกล่าวกันมาเด้อครับเด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามเนาะครับเนาะ